ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ช่วงนี้นะคะก็ยังคงหนาวอยู่เพราะอากาศหนาวเนี่ยก็เลยทำให้น่องแห้งค่ะ ต้อง take care ดูแลทาครีมกันหน่อยค่ะ ไม่อย่างนั้นน่องของเราเนี่ยก็จะไม่สวย แต่อีกปัญหาหนึ่งที่สาวๆกังวลเกี่ยวกับน่องก็คือการวิ่งค่ะ สาวๆหลายคนเนี่ยเชื่อว่าการวิ่งทำให้น่องของเราเนี่ยใหญ่ขาไม่สวย จริงหรือเปล่าคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
Did you know คุณรู้
ก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้น่องใหญ่ ถ้าไม่นับเรื่องของกรรมพันธุ์คำตอบก็มีอยู่แค่สองอย่างค่ะ คือมันใหญ่เพราะกล้ามเนื้อ หรือไม่ก็เพราะไขมันส่วนเกิน โดยทั่วไปแล้วการออกกำลังกายสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และทำให้มันกระชับขึ้นได้ หากน่องขาของเรามีไขมันน้อย และในขณะเดียวกัน หากน่องขาของเรามีไขมันมาก มันก็จะช่วยลดไขมันส่วนนี้ลงได้บ้างความเชื่อที่ว่าวิ่งแล้วจะทำให้น่องโตนั้น เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ค่ะ เพราะการที่กล้ามเนื้อมันจะใหญ่ขึ้นได้ เราจะต้องออกกำลังกายแบบที่ต้องใช้แรงกล้ามเนื้อมากๆ เช่นการยกน้ำหนักหรือเล่นเวท อย่างไรก็ดีบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นหลังวิ่งไปได้สักพัก นั่นก็เป็นเพราะ หนึ่ง ปริมาณไขมันที่แทรกอยู่ระหว่างมัดกล้ามเนื้อลดลง ทำให้กล้ามเนื้อมีความตึงแข็งขึ้น สอง ออกกำลังกายผิดวิธีและ สาม ใช้ความเร็วในการวิ่งมากเกินไปค่ะ และเราก็พอมีทิปส์เล็กๆน้อยๆ รวมถึงวิธีลดกล้ามเนื้อน่องมาฝากค่ะ ท่าการเหยียดกล้ามเนื้อน่องที่มีประสิทธิภาพท่าหนึ่ง เริ่มจากยืนหันหน้าเข้าหากำแพง โดยให้เท้าข้างหนึ่งอยู่ที่ด้านหน้าห่างจากกำแพงประมาณหนึ่งฟุต ส่วนขาที่อยู่ด้านหลังห่างกำแพงประมาณสามฟุต โดยให้อยู่เป็นแนวเส้นตรงกับลำตัวด้านบน แล้วก็ใช้มือสองข้างยันกำแพงไว้ เอนตัวไปด้านหน้าขาจะงอเล็กน้อย ให้ดันค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที หยุดพักเล็กน้อยสลับไปทำอีกข้างค่ะ ส่วนเทคนิคการวิ่งที่ถูกต้อง คือวิ่งยืดอกตัวตรง เวลาลงเท้าให้เอาส้นเท้าลงพื้นก่อน แทนที่จะเป็นปลายเท้า ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการรองรับน้ำหนักที่มากเกินไปของน่องขา และที่สำคัญคือให้วิ่งบนพื้นที่เรียบๆค่ะ นอกจากนี้ความเร็วในการวิ่งก็เป็นส่วนสำคัญเพื่อจะลดกล้ามเนื้อน่อง ก็ให้ใช้วิธีวิ่งช้าๆ นานประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ได้ โดยให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป มิเช่นนั้นกล้ามเนื้อน่องจะเกร็งได้ค่ะ อย่างไรก็ดีการวิ่งไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากๆ เนื่องจากข้อเข่าและข้อเท้า จะต้องรองรับน้ำหนักและแรงกระแทกเพิ่มขึ้น อาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ การเดินการนั่งก็สำคัญนะคะ เวลาเดินพยายามให้ส้นเท้าของเราเนี่ยสัมผัสพื้นเป็นสิ่งแรก เพราะว่าส้นเท้าเป็นอวัยวะที่รับน้ำหนักได้ดีที่สุดค่ะ การนั่งก็เช่นกันค่ะ พยายามอย่านั่งเขย่งปลายเท้านะคะ และส้นสูงของชอบของสาวๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ลดละเลิกดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา และเช่นเคยค่ะ รณรงค์กรุงเทพสู่เมืองคาร์บอนต่ำนะคะ สี่ปอค่ะ ปอแรกปลูกต้นไม้ ปอที่สองปล่อยของเสียอย่างมีระบบระเบียบปอที่สามนะคะ คือการปิดไฟปิดแอร์ปิดพัดลมเมื่อเราไม่ได้ใช้ และปอสุดท้ายค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะ เพื่อให้กรุงเทพน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่